ไร้คราบ ขจัดสิ่งสกปรกตกค้างให้หมดเกลี้ยง ด้วยชุดทำความสะอาดเครื่องซักผ้า Washing Machine Cleaner วิธีใช้ก็แสนจะง่ายดาย เพียงแค่เทส่วนประกอบทั้ง part A และ part B ลงในตัวเครื่องซักผ้า จากนั้นกดปุ่มล้างถังอัตโนมัติ หากไม่มีระบบล้างถังให้ใช้โปรแกรมซักผ้าปกติ โดยไม่ต้องใส่ผ้า ทิ้งไว้จนเครื่องซักผ้าหยุดทำงาน เพียงเท่านี้ถังปั่นเครื่องซักผ้าก็จะกลับมาสะอาดอีกครั้ง แถมยังช่วยป้องกันกลิ่นอับ และขจัดแบคทีเรียได้อีกด้วย สนใจสั่งซื้อสินค้า หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะ Worldchemical ศูนย์รวมเคมีภัณฑ์ทุกชนิด ครบ จบในที่เดียว